ในการเลือกตั้งที่จะมีขึ้น ปลายเดือนมีนาคมหรือ จะต้นเดือนเมษายนนั้น จะเป็นการต่อสู้ทางการเมืองกันอยู่สองแนว การสถาปนาการนำใหม่นั้นเกิดขึ้นทุกพรรค ผมก็จะไล่เลียงให้ท่านที่เคารพเนี่ย ทราบไปแต่ละพรรค ไม่ว่าจะเป็นพรรคเพื่อไทย พรรคประชาชน นี่ก็อยู่ในแนวของฝ่ายค้าน พรรคประชาธิปัตย์ นี่ก็อยู่ฝ่ายค้าน ส่วนรัฐบาลก็มีภูมิใจไทยกล้าทำพลังประชารัฐประชาธิปไตยใหม่ ส่วนพรรค ที่ยังไม่มีสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ในสภาก็ ตั้งขึ้นใหม่เช่นพรรคไทยก้าวใหม่ หรือพรรคเศรษฐกิจ ในการเลือกตั้งที่จะมีขึ้น ปลายเดือนมีนาคมหรือ จะต้นเดือนเมษายนนั้น จะเป็นการต่อสู้ทางการเมืองกันอยู่สองแนว แนวที่หนึ่ง แนวความคิดทางการเมืองแบบชาตินิยมแบบ conservative หรือ neo conservative ในแนวชาตินิยม nationalist neo conservative nationalist การเมืองแบบอนุรักษ์นิยมสมัยใหม่ที่ยึดถือความเป็นชาติ ในแนวทางการเมืองแบบนี้ ที่กำลังปรากฏขึ้น ก็คือพรรคภูมิใจไทย พลังประชารัฐประชาธิปไตยใหม่ นี่มีสสในสภา ส่วนพรรคที่มีแนวแบบนี้ ที่ยังไม่มีสส ก็คือพรรค เศรษฐกิจและพรรคไทยก้าวใหม่ นี่มาในแนว Neo Conservative กับอีกแนวหนึ่ง ก็คือ Liberal หรือเสรีนิยม เสรีนิยมที่มีสสในสภาก็คือพรรคประชาชน และก็พรรคเป็นธรรม ส่วนพรรค เพื่อไทยพรรคประชาธิปัตย์ และ พรรคอื่นๆที่ยังไม่ปรากฏตัว มีแนวทางทางการเมืองในลักษณะ ฝ่ายกลาง แต่เป็นกลางขวา ก็คือ อยู่ระหว่าง conservative กับ liberal แต่เอียงไปทาง conservative นั่นคือเพื่อไทย และประชาธิปัตย์ ส่วนพรรคกล้าธรรม เป็นพรรคการเมืองในระดับ ในรูปแบบท้องถิ่นนิยม ก็คือยังไม่มีแนวทางทางการเมืองของตนเองที่ชัดเจนก็คือยังไม่ปรากฏอุดมการณ์ของพรรคกล้าธรรมว่าเป็นพรรคการเมืองในแนวไหน การรวบรวมสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรของพรรคกล้าธรรมขึ้นที่มี ยี่สิบถึงสามสิบ คนในขณะนี้ส่วนใหญ่เป็นการรวบรวม เอาสส ที่เป็นสสอยู่แล้วมาสังกัด ในนามของตนเอง ยังไม่ผ่านการเลือกตั้ง และยังไม่ได้แสดง ว่าอุดมการณ์ของพรรค คืออะไร มันก็เป็นลักษณะพรรคการเมืองแบบตกปลาในอ่างเพื่อน ก็เลยยังไม่สามารถจะวิเคราะห์ได้ ว่า นี่มีแนวทางทางการเมืองอย่างไร ดังนั้นเรามาดูการสถาปนาการนำ ของแต่ละ แนวทางทางการเมือง อย่างพรรคภูมิใจไทยวันนี้นายกรัฐมนตรีอนุทินชาญวีรกูลก็เดินหน้า ทำนโยบาย ที่ตนเองประกาศไว้ ว่าจะต้องทำให้เกิดความสำเร็จ ภายใน สี่เดือน ที่ไปมีข้อตกลง เอาคะแนนจากพรรคประชาชนมาโหวต ลงคะแนนให้นายอนุทินได้เป็นนายกรัฐมนตรี ที่เร่งทำ กรณีที่หนึ่ง นั่นคือเรื่อง ลดค่าใช้จ่ายประชาชน โครงการคนละครึ่งก็ ผ่านคณะรัฐมนตรีไป <coughs> ผ่านคณะรัฐมนตรีไปเรียบร้อยแล้ว เงินก็จะเข้ากระเป๋า วันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม นี่ก็สำเร็จไปแล้วโครงการคนละครึ่ง รอแต่ ผลของการปฏิบัติตามนโยบาย เงิน เตรียมไว้เรียบร้อยแล้ว ก็ถือว่าเป็นการ ทำงานที่รวดเร็วนะครับ